โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับดันโลล้านนาช่องใหม่ที่นี่นะครับอันนี้ผมคือต้องพากย์เสียงเข้าไปนะครับเนื่องจากลืมเปิดไมค์ครับ <laughs> เรียบร้อยครับช่องใหม่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านของพี่อาร์ตนะครับบ้านอ่ายอำเภอชัยปราการเลยครับผมจะพามาดูรถนะครับบังลมอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะนะก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวไปในร้านกันนะครับนี่ครับขอเดินไปแป๊บนึงนะฮะ <laughs> ต้องพากเสียงเข้าไปด้วยนะครับนะฮะ มา โอเคครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้นะครับขอมารีวิวรถที่ร้านหน่อยครับพี่นะก็เป็นรถอะไรพี่
ได้ครับ อันนี้เป็น เว็บร้อยห้า ไอครับ
รถร้อยยี่สิบห้าไอ
ไอแต่เป็นเป็นในตัวนี้ทำเป็นระบบคาบูครับ
เป็นระบบคาบูนะนี่มาแล้วนะครับวันนี้มาสายวิบากนะครับสายนี้ผมผมชอบอยู่แล้วนะครับแต่
อืม
ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำนะฮะ ก็แนวนี้เขาเรียกว่าแนวอะไรพี่
ไอรุ่นตลาดยางเดิมครับ
ตลาดยางเดิมนะครับ หลังๆภาคเหนือเริ่มมีแล้วเนาะปกติอยู่ที่ภาคภาคตะวันออกเยอะนะพี่เนาะ
ครับ ครับภาคตะวันออกภาคใต้
เมื่อก่อนยางเดิมเราคือยางเดิมแบบรถเดิมๆเลย
ใช่ครับ
เดิมๆเอาไว้แข่งนะครับในสนามวิบากแต่อันนี้คือแบบสายแบบ modify เต็มเต็มที่ไหมพี่
ครับ ครับคือเหมือนเป็นว่ารุ่นตลาดยางเดิมโอเพ่นครับ
มาอยู่กันในช่วงเกมนะครับวันนี้ผมมีค่ายเกมค่ายใหญ่เลยนะครับค่ายแปดแปดอเกมเลยครับใครที่เป็นคอเกมพลาดไม่ได้ครับที่นี่นะครับรับจริงแตกจริงแจกจริงแน่นอนนะครับแถมโบนัสยังมีอีกมากมายนะครับใครที่สนใจเล่นนะครับสามารถ add ไลน์ไปที่ แอท แปดแปด เอ จี อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ อ๋อตลาดยางเดิม open เลยนะกฎกติกามียังไงบ้างพี่
ครับ กฎกติกาครับคือต้องเป็นยางยางเดิม
ยางเดิม
ครับแต่แต่ใส่ขนาดใหญ่ได้
อ๋อ
โชคโชคหน้าต้องเป็นแบบโชคหน้าเดิม
อ๋อนี่คือการพลิกแพลงเลยก็คือแบบ
ครับ อ่า
สายยางเดิมแต่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นเบอร์เท่าไหร่พี่เนี่ย
อ่า อ่าหน้าหน้าเบอร์สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าสิบเจ็ดหลังเบอร์สามร้อยสองเอสองสามร้อยสิบเจ็ด
สามร้อยเจ็ดแล้วก็ขอบอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ครับ อ่าอันนี้วงล้อ ขนาดหนึ่งหนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้าเลยนะครับกฎกติกามันก็มีโช้คเดิมแต่โมข้างในได้
ครับ ครับ modify ได้เต็มที่
เต็มที่แต่ขึ้นข้างบนไม่ได้
ครับ
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ครับโอ้โห แล้วก็มีอะไรอีกพี่พี่ออกเดิมๆแค่นี้
บางบางครับก็จะมีโชคหน้าอาร์มอาร์มหลังที่เน้นเน้นของเดิม
อ๋อแอมหลัง อ๋อแอมหลังนะครับต้องเน้นของเดิมด้วย
อ่า อ่า โชคโชคหลังเปลี่ยนได้เดี๋ยว
โชคหลังเปลี่ยนได้อ๋อ เนี่ย อันนี้คือโช้คอะไรพี่พี่ใช้โช้คอะไรพี่
อันนี้เป็นของคายาบ้า
คายาบ้า
ครับ
มันมันดียังไงพี่ตัวนี้
อ่าตัวนี้มันมันจะสามารถปรับปรับ rebound ปรับอะไร ได้หลายจุดปรับได้สามจุด
สามจุด
ครับ
แล้วก็ความสูงของมันเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ความสูงตัวนี้ สิบสามนิ้วครึ่ง
สิบสามนิ้วครึ่ง
อ่า
สิบสามนิ้วครึ่งสองสามร้อยกว่าเลยพี่เขาเขาคิดยังไงเป็นมิล
อืมเป็นมิลนี่น่าจะอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้
สามร้อยเจ็ดสิบประมาณนะฮะแล้วข้างหน้านี่ สูงประมาณเท่าไหร่พี่
อ่าข้างหน้านี่คือ modify ไอ้ต่อหลอดบาวข้างใน เพิ่มช่วงยุบ
อ๋อ
เปลี่ยนเซตน้ำมันใหม่
อ๋อ อ๋อ
เพื่อเพิ่มความหนึบเอาช่วงยุบลึก
อ๋อ
เพื่อความนุ่มนวล
นี่ถึงเลือกเลือกเล่นคาบูพี่
ไอ้คือตัวรถอ่ะมันเป็นระบบหัวฉีดแต่แต่กำลังจะทำอยู่
อ๋อ
อันนี้คือแบบทำทำมาให้ไอ้ตัว นักแข่งขับไปก่อน
อ๋อลองก่อน
ลองก่อนคือไอ้ระบบคาบูมามาใช้งานไปก่อน
แล้วก็ไอ หัวฉีดกับคาบูมันลงรุ่นเดียวกันได้ไหมหรือว่าไง
ได้ได้มันมันมันได้บังคับ
ไม่ได้บังคับ
อ่าเครื่อง modify ได้เต็มที่แล้วแต่
ยังยังที่ พี่ไปแข่งมาเนี่ยคาบูกับหัวฉีดเนี่ยมันเห็นผลกันเยอะไหมพี่มันคันไหนแรงกว่าอะไรเงี้ย
มัน ถามว่าความเสถียรสู้สู้หัวหัวฉีดมาได้
อ๋อ แล้วเวลาโดนน้ำอะไรพี่
อืม แต่ มันแล้วแต่ บางกันก็มีปัญหาอยู่
อ๋อ แต่
แต่แต่นี่ไปแบบสนามเปียกสนามนี่ผ่านมาหมดละมันมีปัญหาระบบคาบู
อ๋อเพราะว่าคาบูวิบากเขาทำมานานกันอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่น
แต่หัวฉีดก็ต้องค้นคว้ากันหน่อยนะพี่เนาะพวกแฮนด์พี่พวกแฮนด์นี่กติกาคือยังไงฮะ
ครับ เฮนเฮนเดิมต่อต่อได้
ต่อได้อ๋อนี่ต่อเอาเลยพี่
อ่า อ่าต่อ
หรือว่าเปลี่ยนต่อ
ต่อต่อออกข้าง
อ๋อต่อออกเลยนะฮะนี่เอามาเท่าไหร่พี่
อ่า อ่าออกมาข้างละนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนะครับเพื่อกว้างเนาะเวลาเราขี่วิบากมันต้องแขนต้องกว้าง
อ่า มันมันจะได้มีมีแรงกด
คุมรถง่าย
ใช่
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่คือสายระบายอะไรครับพี่
ครับ ทำระบบทั่วไปครับเครื่องทำ ปกติแล้วแต่
อันนี้คือระบายความร้อน
ครับ
แล้วก็พวกสเตอร์หน้าสเตอร์หลังที่ใช้ยังไงครับ
อ่าอันนี้เป็นสเตอร์แบบเดิมอยู่หน้าสิบสี่หลังหลังสามหก
โอ้ นี่แล้วเครื่องเครื่องนี้ยังไงพี่
เครื่องสเต็ปหกหกชักห้า
โอ้หกหกชักห้าเลยนะฮะ
อ่า
เอาเรื่องนะครับเป็นอ๋อนี่ประเภทนี่เลย พวกนี้ใช้ข้ออะไรพี่วิบาก มันต้องเป็นข้ออะไรนะ
อ่าแล้วแต่กำลังของ ของของช่างแต่ละคนอีกที
อ๋อ
ตอนมาผมก็ใจใจกั้นสองจังหวะ
ใช้ก้านสองจังหวะ
กั้น จี ที โอ อะไรพวกนี้
อ๋อ
แล้วแต่
นี่นะครับ นี่แล้วก็อันนี้ก็
พักเท้างานสร้างอันนี้อันนี้ไม่ได้เก็บสีเพราะว่ามันรถมันแบบเพิ่งทำ
ทำ อ๋อเพิ่งทำเสร็จ
ครับ
นี่รีบรีบมาขอก่อน <laughs> ขอขอถ่ายก่อน
<laughs>
แล้วก็นี่ก็นะฮะทำตรงนี้นะครับแล้วก็เหยียบมาตรงนี้เป็นคันเกียร์นะครับนี่กระแทกได้เต็มที่แล้วพี่เนาะ
อืม
เป็นคลัตช์ด้วยนะครับ
ครับ
คลัตช์นะครับ โอ้มีสติ๊กเกอร์เลยครับพี่
เนี่ย <laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ขอผมขอดูใต้เบาะหน่อยพี่
ใต้เบาะ
เดี๋ยวมาดูระบบกรองนะครับกรอง
ระบบเดิม
เออสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยเห็นนะกรองเขาหมกไว้ใต้เบาะนะครับเพื่อกันน้ำกันฝุ่นอะไรนะฮะวิบากจะใช้กันนะครับแต่ถ้าใครอยู่สายวิบากก็จะรู้อยู่แล้วครับนะครับเป็นเรื่องเรื่องปกติอยู่แล้ว
บน
นี่นะครับกรองเป็นใช้กรองอะไรครับพี่
กล้อง เป็นกล้องแต่งของพวกรถยนต์นะครับ
ของรถยนต์นะฮะ
ครับ
จูนจูนแบบนี้จูนง่ายไหม
จูนมันมันแล้วแต่ว่าสเปคเครื่อง แล้วแต่ ไอ เครื่องทำหนักทำเบา
อ๋อ
บางทีถ้าทำหนักๆอากาศมันพอก็คือต้องได้เจาะเจาะไอตัวใต้ใต้เบาะกล่องยูบ็อกมัน
เจาะอยู่บอกเพิ่มถ้าอากาศไม่พอ
ครับ ครับ
อืมแล้วก็กล่องพี่
กล่องไฟนี่เป็นเป็นกล่องโซนิก
หรือกล่องส้ม กล่องโซนิก
กล่องโซนิก
ชุดไฟแถบไฟอะไรพี่ทำไหม
อ่าเดิมเดิม
เดิมๆ
ครับ
อืม
กับกับสายไฟอย่างเดียว
อ๋อ
ทำนำเหมือนทั่วไปครับ
ใจใจหลักของวิบากอะพี่คืออะไรพี่พวกเครื่องพวกเซตรถเนี่ยเราต้องเซตประมาณไหนพี่ให้มันเหนียวที่สุดไหมหรือว่าไง
อืม มัน อย่างทำเนี่ยมันต้องแบบ ต้องคำนวณต้องคิด ดีๆครับเพราะว่ามันแบบงานมันหนักมันไปแข่งนะมันแบบรอบมันสูงครับ
วิบากนี่ต้องเครื่องต้องทนจริงครับผมผมว่าเนาะ
ครับ แข่งกำกำเป็นแบบห้ารอบเนี่ยห้ารอบหกรอบแล้วแต่
อ๋อ ใช้รอบสูงด้วยกระแทกด้วยเนาะ
มาครับคือแบบเต็มเต็มคันเร่งอย่างเดียว
นะครับ ไม่เหมือนแดกนะเนาะแดกทีเดียวนะครับอันนี้แบบแข่งเป็นรอบนะครับแล้วก็ปัจจัยสำคัญก็คืออยู่ที่นักแข่งด้วย
<laughs> ครับ ครับ
นะครับโอ้โห เดี๋ยวก็ประมาณเท่าไหร่ครับพี่งบคันนี้
อันนี้ หมดหมดไปหลายหมื่นเนี่ย
หลายหมื่นคร่าวๆคร่าวๆเรื่อง
<laughs> ครับ ครับ ข้าวๆก็
ถ้าถ้าแบบสภาพแบบเนี้ยถ้าคนอยากทำเนี้ย
ยัง อืม สภาพแบบนี้ครับ
ฮะ
แค่แค่ตอนนี้คิดตัวเกือบเกือบสี่หมื่นแล้วครับ
เกือบสี่หมื่น
เฉพาะโช้คหลังก็เกือบเกือบหมื่นแล้วครับตอนนี้
งานวิบากนี่จริงๆนี่แพงนะนี่ขนาดว่าเป็นทรงเดิมนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นทรงแบบเต็มๆนี่โอ้โหเอาเรื่องเนาะชกหน้าชกหลังสูตรอะไรพวกนี้เนาะ
อืม ถ้าถ้าวิบากเป็นแสนก็มีนะ
เป็นแพงผมผมว่าวิบากนี่
<laughs> บังลมทำเป็นแสนก็มี
ผมว่าวิบากนี่แพงกว่าเพื่อนละแพงกว่าเด็กแพงกว่าอะไรละ
<laughs> ฮะ ฮะ
นะครับวิบากนี่ของจริงเลยนะฮะเนาะ
ส่วนมากคือนักไปทางช่วงล่างกับเครื่องครับ
ใช่ใช่ใช่ แค่ชุดก็เอาเรื่องแล้วนะ นะพี่เดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยพี่
ฟังเสียงอ่ะ
ฟังเสียงสักนิดนึงนะครับ ดูครับของวิบากนี่เติมน้ำมันอะไรครับพี่
อ่านี่ ใช้ คนห้องว่าอย่างแก๊สเก้าหนึ่ง
แค่เก้าหนึ่งอ๋อ
อ่า สมัยใช้แก๊สเก้าหนึ่ง
นี่แบบเขาเล่นออกเทนเล่นอะไร
มีมีมีแล้วแต่บางคนแต่บ้านเรามันหายาก
อ๋อหายากนะครับเล่นร้อยเนาะ เอาลงอย่างนี้แบบ
นี่ติดยากหน่อย
มันสตาร์ทบนมันแข็งมันแข็ง
<laughs> มันแข็งหน่อย
ลองดูกัน กดมาครับ ท่อนี่เป็นของอะไรพี่
ท่อนี่ของช่างแบทลำพูนครับ
อ๋อทำไมหลังๆนี่เขาใส่เป็นทรงแบบนี้พี่
มันมัน อย่างน้อยมัน แบบรองเท้านักแข่งมันต้องได้ไปติดกับท่อครับ
อ๋อปกติเมื่อก่อนเขาจะขึ้นแบบนี้นะ
ครับมันจะขึ้นบน
ขึ้นบน
เอ่อรองเท้านักแข่งมันไหม
อ๋อรองเท้าไม่
คู่มันคู่เป็นหมื่นครับพี่
<laughs> เดี๋ยวลองฟังเสียงสักนิด
ครับ นี่มันมันจะมีควันน้อยๆเพราะว่ามันเครื่องตัวนี้มันแข่งหลายสนามละ
อ๋อใช้มากี่ปีแล้วพี่วันนี้
โอ้หลายสนามครับ
โอ้หลายสนาม
สิบสิบกว่าสนามมีแล้วครับ
สิบกว่าสนามแล้วครับ แต่ช่วงนี้คือไม่ได้เซตนะคือจอด
ครับไม่ได้แข่งครับ
เพราะว่าเป็นโควิดด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวก็รอเซตใหม่ครับ
รอเซตใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวเปิ้ลสักหน่อย
นะครับ
ประมาณนี้ครับผม
เบาๆ
โอเคครับพี่ ก็ อันนี้เคยเคยลงมากี่สนามแล้วพี่รถขาตั้งกัน
อ่าตอนเป็นตลาดยางเดิมนี่ลงลงมาสองสนามครับ
สองสนามที่ที่ไหนบ้างพี่
อ่างานแม่อ้อเชียงดาว
อ๋อ
กับไองานล่าสุดแม่แตง
ได้ที่ไหนบ้างพี่
อ่าตอนสนามแม่อ้อนี่ได้ได้ที่หนึ่ง ครับได้ที่หนึ่ง
แล้วเชียงดาวได้ที่ไหน
ไอที่ที่เชียงดาวสนามแม่อ้อได้
อ๋อแล้วมีที่ที่ที่ไหน
เอออีกสนามแม่แตงเจ้าเจ้าของขับเองคุมรถบ่ไหว
อ๋อ คุณไม่ไหว
<laughs> ออกตัวออกตัวมาดีอยู่แต่สนามมันแฉะ
อ๋อ
เลย ตกไปอยู่ประมาณที่สี่
ที่สี่โอ้ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งนี้เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวผมขอฝากผลงานทางร้านหน่อยพี่ถ้าใครอยากทำวิบากหรือว่าอะไรเนี่ยพี่เฟซติดต่อได้ที่ไหนว่ายังไง
อ่าเฟซติดต่อได้ที่ช่างอาร์ตบ้านไอครับผม
ครับจะขึ้นไว้ตรงด้านขวานะครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็เบอร์โทรพี่
เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้าหกสอง
ครับผม
ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ครับ
ครับผมอยู่บ้านอ่ายชัยปราการนะครับก็มีที่ไกลๆก็ส่งมาทำนะพี่
ครับ ได้ครับ
เมื่อเมื่อคืนรถที่ไหนพี่
อ่านี่รถแถวแถวบ้านนะครับเป็นเป็นเด็กแถวบ้านนะครับ
อ๋อ อ๋อถ้ามาถ่ายไม่ได้ถ่ายแล้ว
<laughs> เจ้าของรีบ
เรียบร้อยเจ้าของรีบ โอเค
รถเสร็จปุ๊บมาเอาไปเลย
ครับเพราะว่าทางบ้านเราเป็นดอยเป็นเขาเนาะ
ครับช่วงนี้มันฝนตกเขาเริ่มทำแบบเที่ยวป่านะครับเที่ยวป่าครับ
มันรถไม่ฝากเยอะ วันนี้ก็ขอบคุณช่างอาร์ตมากนะครับวันนี้นะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ วิบากยางเดิมนะครับ ครับ